ขอพวกเรา ซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ ของหลวงปู่สิมพุทธาจาโร หรือท่านเจ้าคุณ ญาณ สิทธาจารย์ ซึ่งท่านได้ ถึงแก่การมรณภาพไป เรา ซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ ไม่มีสิ่งใด ที่จะบูชาคุณของท่าน ให้ คู่ควรแก่ท่านผู้ บุพการี มีพระคุณแก่เราเป็นอันมาก นอกจาก ปฏิบัติตามโอวาทคำสั่งสอนของท่าน ด้วยปฏิปฏิบูชา เราได้มาส่งเสริมการปฏิบัติ ตามโอวาทของท่าน ได้ร่วมกันมาจัดพิธี ทางพระพุทธศาสนา ในเวลา ที่จะ พระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่ ก็ได้มาพร้อมเพรียงกัน อาตมาซึ่งอยู่ไกลแสนไกล เมื่อระลึกถึงพระคุณของท่านแล้ว อุตส่าห์ พยายามมา ทีแรกคิดว่า จะมาเฉพาะ เจาะจงท่านเมื่อเสร็จแล้วจะรีบกลับ ได้ทราบข่าว ว่าจะพระราชทานเพลิงศพ ในเดือนกุมภาพันธ์ในเดือนมกรา เราก็คิดว่า เดินทางมา อยู่ในระยะเดือนหนึ่งแล้วก็จะกลับไปรับภารกิจ ในทางสหรัฐอเมริกาที่ยังค้างอยู่ แต่เมื่อมาแล้ว เป็นอันวันเลื่อนเวลาจนมาถึงเดือนกุมภาพันธ์ เลยตัดสินใจว่า ไหนๆเราก็มาแล้ว ก็พยายามอยู่ต่อไปอีก จนถึงวันนี้ การที่ได้ รับอาราธนาแสดงธรรมในวันนี้นั้น โดยความจำเป็นเสียงก็ไม่สะดวก เป็นหวัดมา แล้วก็ไม่ได้คิดนึกว่าเราจะได้มาแสดงธรรม ถ้าหากขาดตกบกพร่องประการใด ขอให้เราทั้งหลายผู้ฟังซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ด้วยกัน ให้อภัยแก่ผู้แสดง เพราะเสียง มันเป็นธรรมชาติเป็นขึ้นมาเองเราก็ แก้ไข ไปอย่างอื่นไม่ได้ มันก็เป็นความจริงข้อหนึ่งที่เรียกว่ามันไม่แน่นอน เพราะฉะนั้น ถึงอย่างไรก็ตาม ให้ถือว่าเป็นการฟังธรรม คำสั่งสอน ที่มีอยู่ในเนื้อธรรมเหล่านั้นเลือก นำไปใช้ให้เหมาะสม ที่จะเป็นประโยชน์ พอที่จะเป็นไปได้ สมควรแก่การปฏิบัติ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงสำรวมกายและสำรวมใจ ตั้งใจฟังธรรมต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มรณาภวิสติ บัดนี้จะได้แสดง ธรรมีกถา เป็นเครื่องศึกษาและปฏิบัติ ของพวกเราพุทธบริษัท ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ซึ่งได้มาประชุม อยู่ณสถานที่นี้ เนื่องด้วย ปรารภพิธี พระราชทานเพลิงศพ ของหลวงปู่ ที่เราทั้งหลายทราบดีอยู่แล้ว ได้มาพร้อมเพรียงกันแล้ว ได้บำเพ็ญ บุญกุศล ตาม ความ เคารพเลื่อมใส พอใจให้สมบูรณ์บริบูรณ์ของตน ได้บำเพ็ญกุศลมาตามลำดับ จนถึงในวันนี้ ตอนนี้เราก็อยาก บำเพ็ญกุศลให้ยิ่งขึ้นไป ใครเพื่อจะฟังธรรม นำไปศึกษาประพฤติปฏิบัติฝึกหัดอบรม ตนของตน ให้บังเกิดผลความสุขความเจริญ ในธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใช่ว่าเราทั้งหลาย เป็นคนไม่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟัง และเป็นคนยังไม่รู้ธรรม ยังไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ล้วนแต่เราทั้งหลายเคยได้ยินได้ฟังมามากต่อมาก แล้วได้จดจำธรรมะมามากต่อมาก แล้วก็ได้ประพฤติปฏิบัติต่อเนื่องกันอยู่เสมอ แต่คำว่าธรรมภาษิตนั้น ท่านว่าธรรมของบัณฑิตนะ ธรรมทั้งหลาย ไม่รู้จักเบื่อ สำหรับบุคคลที่เป็นบัณฑิต ไม่รู้จักเบื่อไม่รู้จักพอ เพราะธรรมของคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ยิ่งฟังเท่าใดก็ยิ่งลึกซึ้ง ตามลำดับ ยิ่งรู้มากเท่าไรก็ยิ่งจะลึกซึ้งไปตามลำดับตามลำดับ ยิ่งปฏิบัติตามเท่าไรก็ยิ่งลึกซึ้ง ทำให้เกิดศรัทธาทำให้เกิดความเพียรพยายามตามลำดับลำดับไม่มีวันใดที่จะท้อถอย อย่าว่าแต่พวกเรา แม้แต่พระ อริยสงสาวกผู้เป็นพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านได้สำเร็จกิจแล้วแทนที่แต่ท่านจะอยู่เสวยสุขเพราะการสำเร็จ แต่ท่านยังยินดีในธรรมในการปฏิบัติธรรมในการประพฤติธรรม ไม่ได้ลดละไม่ได้ท้อถอยไม่ได้ยกเลิกในการ ปฏิบัติตลอดถึงธุดงค์ข้อวัดอยู่ป่าอยู่เขาต่างๆปฏิบัติจนสิ้นชีวิตจนชีวิตสุดท้าย แม้แต่องค์ <coughs> สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน แม้พระองค์เป็น สัพพัญญูตรัสรู้ ดีชอบเองแล้วพระองค์ก็ไม่ได้ยกเลิก เพียงแต่ได้ตรัสรู้แล้วเพียงพอ อยู่เสวยความสุข ถึงแม้ว่าพระองค์จะไม่ปฏิบัติ พระองค์จะทอดธุระปล่อยวางแล้วกิเลสดวงไหนมันจะเกิดขึ้นมาอีก เพราะพระองค์สิ้นเชิงแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ปฏิบัติเป็นผู้นำเป็นเยี่ยงอย่าง ในการอยู่ป่าในการสำรวมในการรักษา ในการปฏิบัติเพื่อความสงบ บางครั้งบางคราว พระองค์ก็หลีกเร้นไม่ให้ใคร ใครเข้าไป อยู่สงบสงัดถึงเจ็ดวัน เข้านิโรธสมาบัติอยู่แต่ลำพังพระองค์ ไม่ให้พระภิกษุสงฆ์องค์ใดเข้าไปคลุกคลีหรือไม่ให้อุบาสกอุบาสิกาเข้าไปคลุกคลี นี่ พระองค์ยังมีความเพียรยังมีความพยายามไม่ลดละไม่เพียงพอ พระองค์มิได้ประมาท พระองค์ธุดงค์อยู่ป่าจนชีวิตสุดท้าย ไป ปรินิพพานอยู่ในป่า มันละกษัตริย์ เมืองกุสินาราย เดินธุดงค์จนวันสุดท้ายลองคิดดูสิ ท่านมีความเพียรพยายามองค์พระศาสดาของเรา เพราะฉะนั้นจึงว่าธรรมะจึงเป็น ที่ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักเบื่อของ ผู้รู้ธรรมปฏิบัติธรรม ยิ่งปฏิบัติเท่าไรยิ่งลึกซึ้งไปตามลำดับยิ่งมีศรัทธายิ่งมีความเลื่อมใส ยิ่งให้เกิดความเพียรเป็นกำลังใจขึ้นมา เราทั้งหลายผู้เป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ ที่ ท่านสอนเราสำหรับหลวงปู่ ของเรา เราก็ทราบดีอยู่แล้ว ท่านพาพวกเราอยู่ภูอยู่เขา อยู่ที่สงบสงัด ท่านอุตส่าห์ถึงร่างกายชราแก่แก่ชราค่ำค่าแล้วท่านก็อุตส่าห์พาร่างกายมาอยู่ ในที่อย่างนี้เพื่อประสงค์อะไร เพื่อประสงค์พวกเราผู้เป็นลูกศิษย์ มอบนิสัยมอบมรดกเป็นปัจจัยในการฝึกหัดอบรม ในการอยู่ป่าอยู่ถ้ำอยู่ภูเขา เพราะสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกในการที่จะเจริญสมณธรรม เพื่อให้ได้ความสงบสงัดทั้งทางกายทั้งทางวาจาทั้งทางจิตใจ เราทั้งหลายทราบอยู่แล้วว่า ความสุขนั้น ไม่ได้อยู่ที่วัตถุเข้าของเงินทองอยู่ที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ในศาสนธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าในธรรมวินัยนี้ พระองค์ทรงตรัสว่านัตถิสันติปรังสุขขังท่านว่า สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนั่น ท่านชี้ความสุขอยู่ที่ความสงบและความสงัด ไม่ได้อยู่ที่วัตถุมากๆดีๆสวยๆงามๆวัตถุที่ดีๆสวยๆงามๆที่ทำให้เราเพลิดเพลินทำให้เราปลื้มใจนั้น ท่านทราบหรือเปล่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอย่างไร นั่นแหละเป็นตัวสมุทัย เป็นตัวที่ให้เกิดตัณหาปรุงแต่งทยานอยาก คนทั้งหลายชอบแต่สิ่งที่สวยงามๆชอบแต่สิ่งที่ตนรักชอบสิ่งตนยินดีพยายามปรุงแต่งแสวงหา ใครเล่าได้ความสงบ สิ่งเหล่านั้นหรือมาปรุงให้ความสงบ เมื่อไม่มีความสงบแล้วความสุขจะเกิดขึ้นได้อย่างไร มรรคประกอบไปด้วยองค์แปดประการนั้น แหละเป็นเหตุให้เกิดความสงบนี่ ถ้าเราต้องหลายต้องการความสงบอย่างแท้จริง ในทางศาสนาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มรรคประกอบไปด้วยองค์แปดย่อมาก็คือศีล สมาธิปัญญา นี่แหละเป็นเหตุให้เกิดความสุข ศีลก็มีการแต่สมาทาน มีแต่กล่าว แล้วไม่ได้ รู้จักว่าศีลอยู่ที่ไหน ไม่ได้มองดูไม่ได้ แก้ไข นึกว่าเราสมาทาน จากพระท่านให้ศีล นึกว่าเราก็ได้ศีล พอมีพิธีทางศาสนาใดๆก็พากันสมาทานศีล ศีลนั่นมีความสงบเป็นผล จึงเรียกว่าสีเลนะสุคติยันตุ ถ้ารักษาศีลไม่เกิดความสงบแล้วจะเอาความสุขตรงไหน ทีนี้จะมีปัญหาว่า ศีล จะเกิดความสงบได้อย่างไร ศีลก็เพื่อเกิดความสงบทางกาย ทางวาจาไม่มีเวรไม่มีภัย ไม่ทะเลาะวิวาทกันทางวาจาก็ได้ความสงบส่วนหนึ่ง บุคคลผู้นั้นไปอยู่ที่ไหนเข้ากับใครก็ไม่ทะเลาะกันไม่ขัดแย้งกันไม่มีเรื่องไม่มีราว ก็ได้ความสุขเป็นที่รักของบุคคลผู้มีศีลด้วยกัน นี่แหละส่วนหนึ่งของความสงบของการเป็นผู้มีศีล รักษาศีลแล้วสมาทานแล้วไปอยู่ที่ไหนก็ทะเลาะกันบ่อยๆผิดกันบ่อยๆนี่หรือเรารักษาวาจาให้เรียบร้อย เรียบร้อยหรือการทะเลาะกันผิดกัน เรารู้จักแต่สิกขาบทไม่รู้จักตัวศีล ทางกายก็เผลอไม่ได้ เข้าของ ในวัดในวาไปทำบุญให้ทานบางทีก็เผลอไม่ได้ ขโมยกัน ของดีๆเห็นก็เปลี่ยนเอาของไม่ดีก็เปลี่ยนเอาไป มีอย่างนี้อยู่ทั่วไป ทำอย่างนี้จะได้ความสุขหรือ เพราะมันไม่มีความสงบมีแต่เวรมีแต่ภัย เพราะฉะนั้น เราก็เข้าใจผิดไปวัดก็ไปแล้วรักษาศีลรักษาแล้วไม่เห็นว่าได้ความสุขตรงไหน ไม่เห็นจะเกิดขึ้นตรงไหน ศีลเข้าใจว่าคงจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำแล้วก็บุญคอยดลบันดาลให้ได้ความสุข เมื่อตราบใดเราทั้งหลาย ยังไม่มีปัญญาเห็นชัดในเรื่องศีล ว่าอยู่ที่ไหนรักษาอย่างไรผลของศีลได้ความสงบอย่างไรเราไม่ได้มาแก้ไขเรื่องกายเคลื่อนไหวทางกายของเราให้ถูกต้อง ไม่เบียดเบียนกันทางกายตราบใดแล้วเรายังไม่ได้ ผลอานิสงส์ของศีลอย่างสมบูรณ์เลย ยังไม่ได้แก้ไขเรื่องคำพูด เราอยู่คนเดียวมันก็มีแต่ศีลเราไปทำอะไรกับใคร การรักษาศีลเมื่อเรามาร่วมกันสองคนสามคนขึ้นไปเราไม่ สามารถที่จะอยู่ร่วมกันอย่าง เข้าใจซึ่งกันและกัน มีเมตตา ซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นศีลกับเมตตาจึงเป็นคู่กัน เห็น เราเบียดเบียนเขา เขาก็ ไม่พอใจเมื่อเขามาเบียดเบียนเราบ้างเราก็ไม่พอใจนะ เพราะฉะนั้นศีลก็อยู่ในทุกคนอยู่คนละครึ่งกลาง เห็นอกเห็นใจกัน จึงเป็นมัชฌิมาปฏิปทาจึงเป็นหนทางสายกลางมรรคแปด จึงเป็นสัมมากัมมันโตสัมมาวาจา และสัมมาอาชีโวนี่ ทราบไหมว่านี่เป็นอริยสัจ ถ้าเราไม่เห็น เรื่องกายวาจาใจเราไปเห็นอริยสัจที่ไหน มันอยู่ที่ไหนมรรคอริยสัจ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคใครๆก็จำได้ ถ้าเราไม่เจริญอันนี้ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์แล้ว มันจะ สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสผลมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรตัวนิโรธ เมื่อเรา ยังไม่ ยังไม่สมบูรณ์ด้วยสัมมาทิฏฐิคือความเห็นกายและเห็นวาจาและเห็นจิตใจ เรายังไม่เห็นศีลแต่ศีลยังไม่รู้จัก จะภาวนา ทับถม สักเท่าไหร่มันก็เป็นไปไม่ได้ก็พื้นพื้นฐานไม่มันไม่มั่นคง เหมือนกับเราเอาเมล็ดข้าวไปหว่านลงในป่า หญ้าที่ไม่ได้ถากถางไม่ได้เผาผลาญเลย แล้วก็เราก็ยังหวังจะมาเก็บเกี่ยว ผลประโยชน์จากการหว่านพืชลงไปในนาที่เราไม่ได้ถากถาง พื้นดินให้ ดูแลน้ำให้บริบูรณ์แล้วมันจะได้ผลอย่างไร นี่แหละท่านเรียกว่างมงายพวกเรายังไม่พ้นจากความงมงายอยากจะได้พระนิพพานอยากจะพ้นจากทุกข์ไม่อยากจะมาเกิดอีก แต่เพียงศีลเราก็ยังสร้างสมาธิในศีลยังไม่ได้เลย เออ ยังไม่ถูกต้องยังไม่สมบูรณ์เลยจะสมาธิในเรื่องอื่นยิ่งละเอียดกว่านั้นจะเห็นได้อย่างไร เพราะฉะนั้นขอให้พุทธบริษัททั้งหลายอย่ามองข้ามว่าศีลเป็นชั้นต่ำ แล้วไปมุ่งภาวนาแต่พุทโธพุทโธไปธุดงค์ข้อวัดอยู่ตามป่าตามเขา เอาให้พ้นทุกข์ให้สำเร็จอรหันต์ไม่มีทาง เพราะเวรภัยที่มันตามมาจากกายวาจาอันเป็นของหยาบนี่มันติดตาม อยู่ในบ้านก็วุ่นวายสงบอยากไปอยู่ในป่าอยู่ที่สงบสงัดไปอยู่ในป่าแล้วก็เข้ากันไม่ได้กายก็ไม่ได้สำรวมระวังวาจาก็ไม่ได้สำรวมระวังจะเอามรรคผลตรงไหนเราลองคิดดูให้ดี นี่ขอท่านทั้งหลาย ฝากความคิดอันนี้ไว้ ในเรื่องมรรคคือหนทางปฏิบัติให้ถึงความสุขที่พระพุทธเจ้าว่าสีเลนะสุขติง ยันติศีลก็ให้เกิดความสุขคือความสงบ ตามภาวะของกายและของวาจาเป็นส่วนหนึ่ง ป้องกันไม่ให้ สิ่งเหล่านั้นมาก่อกวนจิตใจ เป็นกำแพง ป้อมประการป้องกันข้าศึกจากภายนอก ส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย บางคนก็มัวแต่รักษาแต่ศีลห้าแต่กายวาจาไม่รักษา บาง ท่านก็รักษาแต่ศีลแปดแต่กายวาจาไม่รักษาเลย มัวแต่พูดมัวแต่คิดว่าเรามีศีลแปด แต่ไม่มี เท่าไหร่ก็มองไม่เห็น เพราะไม่เห็นว่ากายเป็นศีลวาจาเป็นศีล มัวแต่รักษา ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดแต่ลืมรักษาศีลห้าศีลแปด มองข้ามไปว่าตัวเองรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด แต่ลืมศีลห้า ไม่ได้สำรวมระวังรักษาเลย ของในวัดพระเณรด้วยกันก็หายมีเรื่องมีเรา ก็ไม่รักษากายไม่รักษาวาจาแล้วก็มีเรื่องเลาะกันผิดกันฆ่ากันศิษย์ฆ่าอาจารย์ก็มี มีเรื่องมีเรา ก็ไม่รักษากายไม่รักษาวาจาแล้วก็มีเรื่องมีราวนั่น รักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดและลืมศีลห้า มันสูงเกินไปมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย จะขึ้นบันไดเราต้องขึ้นตามลำดับขั้นตอนต้องตรวจพินิจพิจารณาตามขั้นตอนอย่าข้ามตอน พระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลายแต่สมัยครั้งพุทธกาลท่านปฏิบัติตามขั้นตอน ที่พระพุทธเจ้าได้วางไว้ ไม่มองข้ามไม่ล่วงเกิน เพราะว่า ทำคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ไม่เคยสอนเล่นตรัสเล่น เป็นสัจจะวาจาล้วนแต่เป็นของจริงอย่างประเสริฐสิ่งไหนที่ไม่จริงพระองค์ไม่ทรงตรัส พระองค์ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ทำคำที่เรา ปัญญาตรัสรู้ของเรานั้น เหลือที่จะ นำมาแสดงให้เราทั้งหลาย ให้หมดสิ้นได้ที่เรานำมาใช้มาแสดงนั้น แสดงนิดเดียวเปรียบเหมือน เม็ดทราย ในท้องมหาสมุทร ที่เรานำมาแสดงนั่นเหมือนเม็ดทรายที่เรากำไว้ในกำมือของเราเอง ธรรมเหล่าใดที่เราเห็นแล้วพิจารณาแล้ว เป็นของจริง แต่ไม่เป็นประโยชน์ เราก็ไม่แสดง ธรรมเหล่าใด เป็นของไม่จริง แต่พูดแล้วได้ประโยชน์พระองค์ก็ไม่แสดง ธรรมเหล่าใดเป็นของจริงเป็นของมีประโยชน์ด้วย พระองค์จึงแสดง ธรรมเหล่าใด แสดงแล้วมีประโยชน์ด้วยผู้ฟังเข้าใจด้วย นี่พระองค์ ว่าอยู่ที่ไหนพระองค์ก็ พยายามเข้าไปให้ถึงได้แสดงธรรมแก่ชนเหล่านั้น เพราะฉะนั้นธรรมที่พระองค์ทรงบัญญัติแล้ว ทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดี ล้วนแต่เป็นสัจจะวาจาพระองค์ไม่เคยพูดเล่นไม่เคยกล่าวเล่น ส่วนทุจริตทั้งหลายด้วยกายด้วยวาจาด้วยจิตใจ ถือว่าเป็นบาปเป็นอกุศลผู้ใดสมาทานแล้วมีผลเป็นทุกข์ คำเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสัตวาจาพวกเราพุทธบริษัททั้งหลายอย่าฝ่าฝืน พระองค์ไม่ได้พูดเล่น เป็นคำจริง ถึงแม้เราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามทำลงไปแล้วต้อง เป็น เป็นของที่มีผลทางนั้น ไม่ได้ยกเว้นว่าเราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นเพราะทำลงไปแล้วเสียหาย เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายควรสำรวมระวัง ควรรักษา เราผู้มีเรียกว่ามีศรัทธาต้องเชื่อในคำสอนพระองค์ สิ่งใดที่พระองค์ทรงตรัสว่าไม่ดีควรละเราก็ควรพยายามละ สิ่งใดที่ดีมีประโยชน์เราก็ควรพยายามทำ พยายามเจริญเพื่อจะได้ สลัดออกจากสิ่งที่ไม่ดี การทำความดีนั่นก็ถือว่าเราจะเพื่อพยายามออกห่างจากสิ่งที่ไม่ดีนั่นเอง เพราะจิตใจนี่มันต้องคิดนึกปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากว่าเราไม่ทำความดีแล้ว มันอยู่ว่างๆเดี๋ยวก็มันไปแต่แต่เรื่องไม่ดีนั่นเอง ถ้าเราระลึกความดีอยู่เสมอประจำอยู่เสมอแล้ว ความไม่ดีเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำ เหมือนกับเรามาวัดมาอยู่ที่วัดเราก็ต้องทิ้งทางบ้าน เราก็ได้อยู่วัดได้ปฏิบัติเมื่อเรากลับบ้านเราก็ทิ้งวัดอย่างนี้แหละ เมื่อเราทำความดีแล้วชื่อว่าเราทิ้งความชั่ว ห่างจากความชั่วพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ทั้งทิ้งความดี แต่เพียงแต่ทิ้งความชั่วทำความดีเท่านั้นไม่เพียงพอถ้าหากว่าจิตเศร้าหมอง จิตไม่ฉลาดเดี๋ยวก็ดึงไปดึงมาอยู่อย่างนั้นไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นต้องชำระจิตของตนให้ผ่องใส นี่ มันก็ครบทั้งศีลสมาธิปัญญา ทั้งสามอย่างนี้เอง หรือศีลทานศีลภาวนาการภาวนานี่เองทำจิตของตนให้ผ่องใส เพราะเหตุนั้นเราท่านทั้งหลาย ความสุขนั้น มาจากความสงบ สุขของการรักษาศีลสำรวมกายสำรวมวาจา ก็เป็นความสุขส่วนหนึ่งเป็นความสงบส่วนหนึ่งที่ไม่มีเวรไม่มีภัยคอยตามล่างผลาญ กายตัวของเรา สมาธิ เป็นเครื่องอบรมจิตใจให้สงบ ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง ละเอียดยิ่งเข้าไปอีก ละเอียดกว่าความสงบทางกาย เพราะการจะ มีปฏิกิริยาทางกายทางวาจาก็ต้องจิตคิดนึกมาก่อน เมื่อจิตไม่ดีแล้วปฏิกิริยาออกมาทางกายทางวาจา แสดงออกในทางที่ไม่ดี เมื่อจิตใจดีแล้ว ปฏิกิริยาที่แสดงออกมาทางกายวาจาก็แสดงออกมาในทางที่ดีมีคุณมีประโยชน์ เพราะฉะนั้น การอบรมจิตใจด้วยวิธีภาวนา เพื่อจิตใจสงบแล้วก็เกิดความสุข ในทางจิตใจ จิตใจที่จะได้สงบนั้น จะต้องอาศัย เป็น มรรค คือสติ คือความเพียร คือสมาธิ คือปัญญา ตามสมควรแก่ การปฏิบัติ เมื่อเราทั้งหลาย ได้มีความเพียรชอบ มีสติระลึกชอบ มีจิตตั้งมั่นชอบ ได้อาศัยสถานที่วิเวกสถานที่สงบสงัด ประกอบความเพียรแล้ว ทำต่อเนื่อง กันไม่หยุดยั้ง ความเพียรของเรา ต่อเนื่องกันสติอาศัยความเพียรนั้นระลึกต่อเนื่องกันย่อม มี